พูดถึงแล้วไก่นี่ก็ยังไม่ครบนะผมทำไก่ให้ครบก่อนดีกว่าอ่า skill นี้มันคือ skill อะไรเอ่ยอ่าเราจะลองไก่ตัวนี้ก่อนเลยกันนะซอมบี้นะเอาพุ่ง โอ้เป็นการ dash ที่น่ากลัวน่ากลัวพอตัวโอเคนะเรารู้แล้วแล้วถ้ากูยิงไข่นะไข่ช่วยอะไรได้นะไม่ต้องลองดูครับว่าไข่ช่วยอะไรได้ โอเคเต่ามันทำ damage ไหมเถอะถามจริงไข่เนี่ยนะว่าไม่น่าทำต้องพุ่งพุ่งอย่างนี้แล้วก็ตีตีธรรมดาขอโทษนะน้องเต่าบางทีก็ผมว่าผมก็เกลียดไอ้การ <laughs> การการวิ่งแบบนี้แบบแปลกๆนะพุ่งจักหูแรงพอตัวดูสภาพตัวไก่กูโหเชี่ยมีอยู่พันเดียวในป่านะบอกเลยไก่ตัวนี้อึ๊บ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 อย่าพยายามป่าแบบนี้มันควรจะมีสัตว์เยอะๆไม่ใช่เหรอทำไมไม่มีสักตัวเลยวะอยู่ไหนหมดเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลโอ้นี่เป็นถ้ำตอนนี้ผมจะจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วนั่นแหละคือเรื่องจริงนะครับจำทางกลับบ้านไม่ได้ใจเย็นอย่าขยับเราไม่ได้มาทำร้ายเจ้าเราแค่จะมาเอาเนื้อเจ้าเฉยๆเฮ้ยเสียงหมาขู่ท่านผู้ชมผมว่าต้องจัดการครับอ้าวอย่างนี้ก็สวยดิเอาเฮียเกิดเป็นลูกไก่เฉย <laughs> เฮ้ยมันติดอยู่ที่กูตัวกูตัวกูตัวใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่กูตัวใหญ่นะทำทำรันเวย์พร้อมไฟอือหือนี่นี่อืมอืมอะไรอะไอ้เชี่ยจิ้งจอกดอกข้าวตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วจิ้งจอกดอกจิ้งจอกดอกไข่โอ้ตรงนี้มันแหล่งรวมอืมแหล่งรวมปั๊มปั๊มโอ้ยเดี๋ยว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 หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกมีไทเดนด้วยเหี้ยไม่ได้นะผมว่าไก่ <laughs> ผมว่าถึงกูจะเป็นไก่ไก่ไก่แบบไก่ big size แต่ผมว่าไม่น่าสู้พวกมันไหววะใช่ไหมมันเป็นไทเดนอะแอบเราต้องอาศัยการโฉบเฉี่ยวเออมาพร้อมไฟฮิชอืมไม่โดนโอ้ยโอ้ยโหโหโหเจอกูแน่คราวนี้ตัวเบลเลอร์ตัวเบลเลอร์อ่ายินดีต้อนรับสู่ไก่อีโวเฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า อือ แล้วไก่ไม่อีโวอ่ะ <laughs> แม่งโกงผม ไก่ไม่อีโวครับ เอาเหี้ยเอ้ยแย่เลยว้าวุ่นนี่ทีนี้เดี๋ยวก่อนทำไมไม่อีโวอ่ะโอ้โหกูตั้งตามหาตั้งนานมึงแม่งว้าตัวท้ายตัวเดียวเอง ออกลูกเถอะ เรียบร้อยแม็กแล้วคราวนี้กูหวังว่ากูไปนอนก็ได้อะกูสงสัยในตอนกลางคืนมันมันคงแบบว่าไม่เปิดบริการอะไรอย่างเงี้ยมังกรไก่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ลุ้นกันครับว่ามันนี่แต่แต่ที่เห็นเมื่อกี้มีไข่กดด้วยอะไรคือไข่กดกันไม่รู้มันแหลกมันบั๊กหรือไงวะ มันเป็นอะไรอะทำไมไม่อีโวให้อะโอเค เพราะว่ากลับมาแล้วดูดิว่าได้ไหมเพราะว่าผมว่ามันน่าจะได้ถ้าได้มันจะเด้ง โอเคมันเด้งครับไม่โดน ฮึบ มาดิเข้ามาเลยไอ้หนุ่มหนึ่งตัวละ พร้อมจิกครับผมพร้อมพุ่งหนึ่ง สอง อุ้ยเชี่ยสามตัว <laughs> โอ้ยลูกเต่า เชี่ยตัวเล็กจัดขอโทษ เชี่ยอึดกว่าพ่อมีมั้งเนี่ย นี่กูตัวใหญ่ขนาดนี้กูจิกมันตั้งกี่ทีเนี่ยก่อนมันจะตายแม่งถึกจัด อืม อืม combo dash อืม combo ใช้ combo ครับใช้ combo ต้อง combo เท่านั้นสิบเอ็ดแล้วอีกนิดเดียว มีเรื่องเหรอฮะอืมอืม อืมอืมอืมกูว่าเอาทั้งครอบครัว โอ้ยตกใจนึกว่าไก่คอละขังไม่ได้โอเคกลับครับโกนไก่ ขาเช่าโคตรใหญ่เสียงเขามีเสียงขันไก่ด้วยพุ่งเลย โอ้โหแล้วโคตรไกลนะผู้ชมไกลมาก แล้วมังกร มาถึงแล้วขออนุญาตมาประทับแถวนี้ โอ้โห โอ้โหไข่พิษไข่พิษเราเรียกไข่เหม็น อืมไข่เหม็นสีสวยแล้วโอ้เชี่ยวิ่งไวมากน่ากลัวจัดน่ากลัวจัด มังกรบุกแล้วจ้าอ๋อสำรวจรอบๆนี้กันนะมีอะไรบ้างอืมเหมือนจะเป็นถ้ำใหญ่ๆถ้ำหนึ่งครับตรงนี้เอ้ยผมอยากมาสร้างบ้านแถวนี้นะจริงๆอ่า ใช่ครับ น่าจะเป็นถ้ำใหญ่น่าดูอ่าท่านผู้ชมครับงั้น เดี๋ยวผมขอ อ่าเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะก็คือเจ้า creeper นั่นเองนะครับเราจะได้สร้างบ้านกันสักทีนะครับผมอยากจะรู้ว่า skill creeper อาจจะมีประโยชน์ในการสร้างบ้านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น โอเคครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ทำการยืมทรัพยากรเล็กๆน้อยๆของหมู่บ้านนี้มาเพื่อทำให้ตัวเองนั้นเต็มแม็กซ์นะครับและตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปยังที่อัปเกรดนะครับเพื่อที่จะไปดูร่างใหม่ของ creeper กันนะก็เมื่อกี้ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ไปเอาเลเวลแค่นั้นแหละไม่ได้ไปทำความเสียหายอะไรนะครับ อืมฮึมฮึมฮึมน่ากลัวเหี้ยๆนะหน้าตามันเอาแล้วไงท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ creeper ของเราก็มีสี่ขาเป็นที่เรียบร้อยครับและหน้าตามันก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> น่ากลัวเหี้ยๆเลยอันนี้อะไร Fire resistant เหี้ยกันไฟด้วยอ่ะนี่ creeper กันไฟอ่ะจริงไหมเนี่ย Just bird อ๋อกูรู้แล้วทำไมเขากันไฟออกดิเฮ้ยงั้นแสดงว่ามันไม่เสียเลือดป่ะเมื่อกี้ลองใหม่เฮ้ยไม่เสียเลือดท่านผู้ชมไม่เสียเลือดแล้วครับอันนี้ Charge Blast อันนี้ Charge Burst โอ้โหแต่ไอ้เหี้ย Charge Burst นี่ <laughs> โอ้โหชิบหายแล้วเพราะว่าลามไปถึงที่ต้นไม้นั้นชัวร์เลยไม่ได้นะแล้วกูไม่มีที่อีโวอ๋อมันยิงลูกหัว creeper ผมก็ว่ามันเลือกพื้นที่ได้วะอืมไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วผมว่าเซิร์ฟนี้พังหมดพังว่าพังล่มล่มแน่ๆเซิร์ฟนี้ล่มแน่ๆนี่บอลเกงกินี่กูเล่นจนไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนบนโลกใบนี้เหลือแล้วมั้งเนี่ยอ่านี่ไงเจ้าเต่าเจอเต่าอย่าโอ้ยลูกเต่าไม่ได้โหดร้ายทารุณนะครับต้องเข้าใจนะตอนนี้ผมเป็น creeper นะผมไม่ใช่มนุษย์เพราะฉะนั้นจิตสำนึกไม่ค่อยมีจะมีแบมอ่ามีขนมปังครับสวยไม้เก็บไม่ได้ทำไมเก็บไม่ได้ฮะยัดเข้าไปในบ้านหูลุงตายเจ๊ iron golem ไม่มามึงก็ไม่รอดอะกูอยากทรงกูขวางจังเลยตรงเนี้ยตายเรียบรับครับเป็นหน้ากองหมูคือที่จริงจุดประสงค์กูนี่กูแค่ต้องการจัดการสิ่งมีชีวิตแต่ทำไมอยู่ดีๆเป็นล้างบางหมู่บ้านขึ้นมาเฉยเลยวะเฮ้ยว่าไม่ใช่ไม่ใช่แผนที่เราคุยกันไว้ เชี่ย creeper กระโดดสูงจัดเพราะว่าผมว่าเนี่ยคืออาวุธสังหารที่ดีที่สุดเดี๋ยวรอตอนกูลงเหมืองก่อนไอ้เหี้ยนี่เจอมาดิไอ้เปียกเล็กแล้วเล็กแล้วเจอกูตัวใหญ่กว่าแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอเผาเลยความแค้นส่วนตัวครับ อยากมานานแล้วแก้แค้นพวกมึงเนี่ยเอ้ยแต่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็น creeper ร่างสาม อุ้ยเชี่ยตัว ตัวอะไรเนี่ยโอ้โห หัวใจเป็น ที เอ็น ที เลยเหี้ยโคตรเอาอะ สามรอบเลยเหรอสามรอบเลยระเบิดพร้อมกันสามรอบและอันนี้ฮะ condenses resist bird โห ระยะมันกว้างมากเลยว่ะซอมบี้ยังมองอ่ะมันระเบิดอ่ะอย่างน้อยก็สองอ่ะผมรู้ว่าระเบิดสองอ่ะ เชี่ยแต่อันตรายจัดตัวนี้อันนี้เก็บไว้เป็นแบบว่านี่เลยเนี่ยตัวละครแบบท่าไม้ตาย มึงดูสภาพดิ โอ้โหมันเป็นการกระโดดระเบิดแบบ อันตราย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอแบบวิ่ง speed creeper วิ่ง speed ต่อยแม่งลงธรณี <laughs> น่ากลัวจัดหาหาตัวไม่เจอตั้งแต่หมัดแรกอะแต่ว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรเราเผื่อไว้กันเผื่อไม่ตายข้อเสียเรื่องเดียวเลย ขึ้นไม่ได้